ไม่ นักแสดงดาวรุ่งโอเคปะ
ดาวรุ่งด้วยนะ เออ
ไม่เมื่อกี้พอพอมีรางวัลนักแสดงดาวรุ่งหันไปบอกกลับว่าโอ้ยอยากได้อ่ะนักแสดงดาวรุ่ง กลับหันมาตอบเรียบๆว่า น่ะแต่ผมเข้าชิงอันเนี้ยค่ะ พี่คงอดแหละมันไม่ได้ละ
ค่ะได้รางวัล มีดราม่าแอสเรส
ค่ะ
นะคะดีใจไหมดีใจไหมละครเรื่องนี้เหนื่อยหนักด้วย
ใช่ค่ะ <laughs> ดีใจมากๆเลยค่ะดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยค่ะต้องขอขอบคุณ Daily New Award นะคะสำหรับรางวัลนี้นะคะ ขอบคุณจริงๆแล้วเนี่ยยาวหน่อยได้ไหม <laughs> อยากขอบคุณทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นในเรื่องนี้เลยค่ะ ขอบคุณโอกาสก่อนอื่นเลยไม่มีโอกาส ดีๆแบบนี้ก็แอฟก็ไม่ว่าเราจะอยากจะทุ่มเทให้กับงานมากแค่ไหนแต่ถ้าเราไม่ได้รับโอกาสดีๆเราก็ก็จะไม่ได้ทำมันเพราะฉะนั้นเนี่ยขอขอบคุณโอกาสดีๆแบบนี้นะคะโอกาสทางการแสดงดีๆที่พี่บอยถกลเกียรตินะคะพี่ป้อนนิพนธ์ผิวเนนะคะมีให้แอฟเสมอมารวมถึงพี่ตะด้วยนะคะขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านที่ช่องวันนะคะแล้วก็ขอบคุณ บทค่ะสำหรับเรื่องนี้แอฟรู้สึกว่าหัวใจของสงครามสมรสคือบทเลยนะคะบทและการกำกับนี่ บทโดยเอ่อจริงๆแล้วเนี่ยบทประพันธ์มาจากอาจารย์ไผ่นะคะเอ่อจากเอ่อคดีรักร้างค่ะ นะคะก่อนที่จะมาเป็นบทโทรทัศน์นะคะของพี่เกดฝีมือการเขียนของพี่เกดพิมดานะคะแล้วก็ทีมคือ ทุกคนเนี่ย แอฟรู้สึกว่าโอ๊ยเป็นความโชคดีมากๆเลยได้ร่วมงานกับสุดยอดในทุกๆด้านรวมถึง สุดยอดการกำกับของพี่สันนะคะพี่สันสีแก้วหล่อก็เป็น ผู้กำกับที่แอฟ รักแล้วก็เคารพมากๆแล้วก็รู้สึกว่าถ้าไม่ได้พี่สันเนี่ยก็แอฟคงไม่สามารถเป็นบัวบงกช ที่ที่ลงตัวสมบูรณ์หรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ว่าอย่างน้อยก็คือลงตัวค่ะเพราะว่ามากไปพี่สันก็จะแบบ ตบๆหน่อยแล้วถ้าน้อยไปพี่สันก็จะบอกขอเพิ่มหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยออกมาลงตัวค่ะ แล้วก็ขอบคุณนักแสดงร่วมทุกๆท่านเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นตรีนะคะตรีพลพัฒน์ที่ ดีใจมากๆที่ในที่สุดได้มีโอกาสร่วมงานกับตรีนะคะรวมถึงพี่ชาคริตด้วยนะคะ เรียกได้ว่า เป็นคนที่เวลาพี่คริตเล่นอะไรแอฟก็ แอฟก็อยู่ทั้งในฐานะเพื่อนร่วมแสดงด้วย แล้วก็เหมือนเป็นคนดูด้วย รู้สึก รู้สึก Amazing ทุกครั้งเวลาที่ได้ร่วมฉากกับพี่พีทนะคะ แล้วก็น้องมายนะคะ เป้ย แอนนะคะ แล้วก็น้องมะลิ แล้วก็อีกหนึ่งคนสำคัญของแอฟก็คือลูกชายแอฟนะคะ น้องเจ้าคุณค่ะ ถ้าไม่ได้น้องเจ้าคุณก็เช่นเดียวกัน แอฟคงไม่สามารถดึง ดึงอารมณ์ความเป็นแม่ออกมาได้ขนาดนี้นะคะ น้องเจ้าคุณทำให้แอฟรู้สึกว่า โอ๊ย การที่สิ่งที่แอฟเคยกังวลว่าแอฟจะเป็นแม่ของลูกชายได้ไหมเนี่ย เพราะว่าแอฟไม่ค่อยเข้า ยังไม่เคยมีประสบการณ์ว่า เออ การที่จะเข้าถึงลูกชายเป็นยังไง แต่น้องเจ้าคุณทำให้แอฟเข้าใจแล้ว แล้วก็หลงรักค่ะ
แสดงว่าละครเรื่องนี้เป็นเรื่องที่หนึ่งในเรื่องที่แอฟรักมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ มันก็ต้องยอมรับว่า มันก็มีที่มาที่ไปกว่าที่แอฟจะรับละครเรื่องนี้เนี่ย มันก็ ก็รู้สึกว่าไม่ใช่เรื่องทั่วๆไปที่แอฟจะรับ เพราะอย่างที่แอฟเคยบอกคือ มีความตั้งใจว่าจะไม่ได้ จะไม่อยากเล่นละครแบบผัวเมียตบตีแย่งชิงอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าพอมาเจอสงครามสมรสมันเป็นมากกว่านั้นจริงๆ เรารู้สึกได้เลยเมื่ออ่านบทแล้วเรารู้สึกได้เลยว่า อ่านแล้วเข้าถึงอารมณ์ความรู้สึก แล้วก็สะท้อนให้เห็นปัญหาต่างๆในตอนนี้ที่ทุกคนเจอกันอยู่ ไม่ว่าจะแง่มุมไหน ไม่ว่าเราจะเป็น จะเป็นแม่ จะเป็นภรรยา จะเป็น หรือในฐานะที่เราเป็นลูก ยิ่งโดยเฉพาะเจนแอฟตอนนี้เหมือนกับอยู่ตรงกลาง เราต้องทำหน้าที่ทั้งความเป็นแม่และความเป็นลูกในขณะเดียวกัน มัน แล้วยังเจอปัญหาต่างๆในชีวิตมากมาย เรื่องนี้สะท้อนทุกอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหา ปัญหาชีวิตคู่ ชีวิตครอบครัว สังคม การที่เรา เราตัด คนในสังคมตัดสินกันยังไง อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ไปทุกอย่างเลยเรื่องของจริยธรรม เรื่องของความเท่าเทียม มันทุกๆด้านเลยอะค่ะ รู้สึกว่าเรื่องนี้เนี่ยมีอะไรที่ทำให้เราแบบสามารถถกเถียงประเด็นต่างๆได้ในทุกๆวีคเลย มัน มันมากกว่าความสนุกค่ะ
ละครเนี้ยจะเป็นแรงผลักดันให้แอฟยังไงบ้างหลังผลงานหลังจากนี้อะไรอย่างเงี้ย
เป็นแรงผลักดันให้แอฟเหรอคะ ถ้าให้พูดจริงๆนะคะ ต่อให้ไม่ได้รางวัลก็ผลักดันตัวเองอยู่แล้ว <laughs> นะคะ คืออยู่มาจนตอนนี้จริงๆอ่ะ เหมือนคนคิดว่ายิ่งอยู่ยิ่งง่ายหรือเปล่า จริงๆ อีก อีกด้านหนึ่งคือยิ่งอยู่ก็ยิ่งยากเหมือนกันนะคะ มันทุกอย่างหลายๆอย่างเลยดีกว่า ที่มันแบบที่มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆ แล้วเราก็ต้องพัฒนาตาม ตามให้ทัน แล้วก็ ยิ่งเรา ยิ่งเราอยู่นานขึ้น การที่เราจะรับงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ต้องพิจารณามากขึ้น แต่ในขณะเดียวกันรางวัลนี้เป็นกำลังใจให้แอฟค่ะ เมื่อเราตั้งใจทุ่มเทในการทำงานแล้วมีคนเห็นคุณค่า โดยเฉพาะเห็นคุณค่ากับบทบาทที่เราเล่น แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งบทบาทนี้ให้อะไรกับคนดู อย่างน้อยให้ สะท้อนให้เห็นจะดำจะขาว อย่างน้อยให้เขาได้เห็นแง่มุมต่างๆ เวลาที่สะท้อนผ่านตัวละคร แล้วมันสร้างประโยชน์ตรงนี้แอฟก็มีความสุขแล้วค่ะ
ทีนี้คนก็รอลุ้นบทบาทใหม่ของแอฟแล้วเรื่องต่อไปอะไรอย่างเงี้ย ว่าแบบเอ้ยจะเป็นยังไงนะตัวตัวตัวแอฟเองมีในใจบ้างไหมคะว่าแบบอยากเล่นเป็นอะไรแล้วหลังจากเนี้ย
แอบยาก เอาจริงๆ เมื่อกี้นี้ยังแบบคุยกับพี่เกดผู้เขียนบทอยู่เลยนะคะ ว่าแอบยากค่ะ ว่าแบบงานต่อไปนี้เราจะ จะรับ ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะรู้สึกว่าเอ้ยเรื่องนี้มันก็เป็นอะไรที่ลงตัว แล้วเรามีความสุขกับมันจริงๆ ที่ไม่ใช่แค่เราจะได้ทำการแสดงดีๆ แต่ว่า มันให้อะไรกับคนดูจริงๆ อย่างที่แอฟบอกคือแอฟเคยเป็นคนที่มีประสบการณ์ด้านนี้มาแล้วว่า เอ้ย เมื่อเรามีปัญหาต่างๆ แล้วเรา แล้วมีคนเข้าใจเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มัน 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 มันมีคุณค่า อยากทำอะไรที่มากกว่าความสนุกอะ เอางี้ดีกว่า
ซึ่งก็ต้องรอรอลุ้นจากคุณแม่ไปคุณแม่แอฟว่าแบบเรื่องต่อไปเออเรื่องต่อไปจะมีอะไร
ใช่ค่ะ อยากทำอะไรเนี่ยแหละ ไม่สร้างประโยชน์ก็ สร้างมิติใหม่แปลกๆไปเลย
อ่า
แนวๆ
ให้เซอร์ไพรส์ไปเลยใช่ไหมแอฟ
<laughs> เซอร์ไพรส์ อ่า
นี่เลยว่า ถามถึงล่าสุดที่ไปงานวันเกิดคุณปู่ไพวงษ์
ค่ะ
น่ารักแอฟแบบไปสม่ำเสมอแอฟไปสม่ำเสมอมากเลยในวาระสำคัญของคุณปู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือเทศกาลต่างๆไปตลอด
ไปตลอดค่ะ ตลอด เพราะถึงไม่ได้มีเทศกาล หมายถึงไม่ได้มีงาน ก็ ก็เจอกันบ้างอยู่แล้วค่ะ
วันนั้นเป็นยังไงคะบรรยากาศสนุกสนาน เราเฟิร์สนะคะ
ก็ปกติค่ะ เวลาอยู่กันเยอะๆก็สนุกสนานปกติค่ะ แล้วก็โดยเฉพาะก็มีแบบรุ่นเล็ก <chuckles> ที่แบบว่าจะสร้างเสียงหัวเราะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ก็ทุกคนก็สนุกสนานค่ะ
คุณปีคุณปีมีอะไรพิเศษให้คุณปู่ไหมคะ อ่า
<laughs> มีอะไรพิเศษเหรอ ก็ สำหรับเขาก็มีความรักและความเคารพเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ อา อาจจะเป็นช่วงนี้เขาเดินสายแข่งอยู่ แข่งนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ก็ ก็อยากให้คุณปู่ภาคภูมิใจ
คุณปู่ว่าไงบ้างพอเห็นหลานโตทุกวันแล้วก็มีแบบทำโน่นนี่นั่นหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ก็ไม่แน่ใจ
ได้ชื่นชมบ้างไหมว่าแบบเอออะไร
<laughs> อ๋อ ชมค่ะ แล้วก็ให้กำลังใจค่ะ คุณปู่ท่านก็ ก็ให้กำลังใจปีใหม่เสมอค่ะ แล้วก็ให้ความ ให้ความยังไง ให้ความเชื่อมั่นในตัวปีใหม่ตลอดมาค่ะ
อย่าง moment ที่แบบปู่กับหลานเขาคุยกันเราเคยแอบฟังนะว่ามันเขาคุยอะไรกันบ้างไหมอะไร อ้อนไหมอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็มีทุกโหมดค่ะ ทั้งอ้อนทั้งตลก อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเขาก็ค่อนข้างที่จะใกล้ชิดกันค่ะ เพราะว่าบางทีถึงแม้จะไม่ได้เจอก็ ก็มีโทรคุย หรือกับแอฟเอง บางทีแอฟไม่ได้แบบ ถ้าติดงาน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดวันไหนแอฟไม่ได้เข้าไป เดี๋ยวปีใหม่เข้าไปก็ ก็โทรคุยหรือก็ ไลน์ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือติดต่อกันเป็นปกติอยู่แล้วอะค่ะ
ขออนุญาตค่ะ อีกหนึ่งแฟนที่หลายคนก็แบบว่าเออมันก็เป็นโมเมนต์ที่น่ารักที่เราร่วมเฟรมแล้วก็มีน้องมายกับน้องมายด้วย
อือฮึ อ๋อค่ะ ค่ะ
เห็นคอมเมนต์เยอะไหมคะ
ตายแล้ว นี่ไม่ได้เตรียมมาแต่เรื่องการแสดงเลยนะเนี่ย
อ่า อ่ะงั้นเราแสดงต่อเลย เห็นโมเมนต์นี้ก็หลายคนชื่นชม
นะ ค่ะ เออ จริง ๆ ตอนนั้นน่ะก็ไม่ได้คิดอะไรอะค่ะ ก็คิด มันก็ ก็ ก็ไหล ๆ ไปตามธรรมชาติ ค่ะ ไม่ ไม่ได้คิดอะไรค่ะ เพียงแต่ว่าก็อาจจะเป็นครั้งแรกที่ ที่ได้ ได้เจอ ได้ ได้แบบร่วมเฟรมกัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ
แล้วมีโอกาสได้แบบทักทายทักทายบ้างไหมคะ
ไม่ได้คุยอะไรเลยค่ะ หมาย หมายถึงว่าก็ทักทายปกติ แต่ว่าไม่ ไม่ได้คุยอะไรกันเป็นพิเศษ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่าแอฟโอเคใช่ไหมคะการเจอกันการอะไรอย่างเงี้ย
โอเคสิ คะ <chuckles> ไม่ ไม่มีเหตุผลอะไรที่แอฟจะไม่โอเคค่ะ
บางคนแบบชื่นชมแบบว่ามันเป็นโมเมนต์ที่ดีมากคือเอาจริงๆไม่ หลายๆคนอาจจะแบบอะไรประมาณนี้
อ๋อ ค่ะ <chuckles> ก็ตามธรรมชาติค่ะ
แสดงว่าก็สามารถแบบสมมติว่าถ้าเกิดในอนาคตมีงานของครอบครัวต้องเจอกันอีกเราก็เจอได้ใช่ไหมคะ
แอฟไม่เคยมีปัญหาใด ๆ อยู่แล้วค่ะ หมายถึงว่ายิ่งโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าเป็นงานของที่บ้านคุณปู่สงกรานต์ อย่างเงี้ยค่ะ ก็ ก็ถ้ามีโอกาส ถ้าไม่ได้ติดงานก็ไปร่วมเสมอค่ะ
เรื่องนึงที่กำลังไปให้กำลังใจนะที่บ้านช่วงนี้แบบเหมือนนะก็เจอมรสุมหลายเรื่องเลยอย่างเงี้ยค่ะทั้งเรื่องสุขภาพเรื่องครอบครัวด้วยอะไรอย่างเงี้ยปกติเรื่องนี้เราเป็นห่วงนะ
เป็นห่วงค่ะ ยิ่งตอนที่ ที่เห็นข่าวว่าพี่นัท เอ่อ ไม่สบายนะคะ ก็เป็นห่วงค่ะ แต่ว่ายังไม่ได้มีโอกาสได้เจอกัน หรือว่าคุยกันส่วนตัวยังไม่มีโอกาสค่ะ แต่ว่าก็คอยนั่นแหละค่ะ ตามไอจีค่ะ ก็ ก็คอมเมนต์ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตามไอจี
ก็อย่างคนล่าสุดของนะหลายคนก็แบบเป็นห่วง ว่าแบบเหมือนกำลังแบบอยู่ในช่วงภาวะอะไรสักอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เห็นแอฟไปส่งหัวใจให้
ก็แอฟก็คงเป็นหนึ่งในแฟนคลับ แล้วก็หนึ่งในทุกๆคนที่ ที่รักพี่นัทอะนะคะ ก็อยากส่งอะไร อะไรยังไงไม่รู้เลย แต่ว่าที่แน่ๆก็แค่อยากบอกว่ารัก แล้วก็เป็นห่วงค่ะ โดยเฉพาะ อ่า เรื่องของสุขภาพอันเนี้ย อันเนี้ยที่พี่นัทมีแน่ๆ อันนี้ก็ ก็อยากให้พี่นัทสุขภาพแข็งแรงค่ะ เพราะพี่นัทก็ทำงานหนัก แต่เชื่อว่าไม่ว่าจะเป็นด้านใดก็แล้วแต่ จะร่างกายหรือจิตใจอะไรแอฟเชื่อว่าพี่นัทผ่านไปได้ พี่นัทเป็นคนเก่งและเข้มแข็ง
เอาไว้ ใหม่สิ้นปีจะมีไปปาร์ตี้กับคุณแก้มด้วยกันอีกไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
ไงบ้างครับ ขอบคุณนะคะ
ค่ะ